สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้เชิญชมพระสมเด็จราชาดำ วัดระฆังนะครับ ทดสอบตามหลักวิทยาศาสตร์ ท่านก็จะเห็นแบบการ ติดหนึบเลยนะฮะ มีแร่ธาตุกายสิทธิ์ที่องค์พระนะครับ พระสมเด็จวัดระฆังที่เจ้าพระคุณพระสมเด็จเนี่ย สร้างขึ้นนั้นนะครับ ท่านประสงค์แจกให้เฉพาะคนที่มีศีลธรรม ในสมัยนั้นนะครับ ครอบครองเป็นเจ้าของเท่านั้นนะครับ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับ ชาตินักรบในสมัยก่อนนะครับ เป็นคนดีนะครับ องค์พระพิมพ์นี้สามารถ มีปาฏิหาริย์นะครับ ดูเม็ดดอกแร่นะครับ ทั้งไปเองมาเองได้นะครับ มีพุทธคุณสูงด้านอยู่คงพัน แคล้วคลาดจากการพันพยันตรายอันต่างๆนะครับ เมตตามหานิยมนะครับ รวมทั้งรักษาโรคภัยไข้เจ็บ ให้อาราธนาลงน้ำ ทำน้ำมนต์นะครับ พระองค์นี้มีหน้ามีตาเป็นธรรมชาตินะครับ เกล็ดทะลุซุ้มนะครับ มีเม็ดแร่ซุ้มกอนะครับ เนื้อผงใบลานมีสองชนิดคือ ใบลานดิบนะครับ เอาใบลานดิบไปเผาก็มีนะครับ ตากแดดให้แห้งนะครับ กรอบแล้วเอามาบดตำให้ละเอียดนะ มี มะละกอสุกอีกชนิดนะเป็นผง เอาใบลานมาเผาให้เป็นเท่าฐานแล้วเอาแล้วบดเป็นผงนะครับ นี่คือ พระที่มีสีเทาอมดำหรือดำอมเทา นั่นคือลักษณะการเผานะครับ แต่องค์นี้เป็น พิมพ์เนื้อดำนะครับ แข็งแกร่งนะครับ ผิวเป็นมันวาวงดงาม มีมวลสารสีขาวสีแดงดินเผานะครับ ยุคสมัยการสร้างศิลปะและผู้สร้างในสมัยนั้นเป็นพระ พิมพ์เนื้อผงใบลาน เผาสีดำนะครับ สมัยรัตนโกสินทร์ศิลปะรัตนโกสินทร์นั่นเองนะครับ ยุคกลางผสมศิลปะสุโขทัย กำเนิดระหว่างปีพศนะครับ คาดการไว้ สองสี่ศูนย์แปด ถึง สองสี่หนึ่งห้า นะครับ อายุประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ปีนะครับ สมเด็จวัดระฆังตามบันทึกตรียัมปวายนะครับ ได้อธิบายเกี่ยวกับพระเนื้อผงใบลานสีดำว่า เนื้อผงใบลานเผาดำนะครับ เนื้อชนิดนี้เท่าที่สืบทราบได้ว่านะครับ คือพระอาจารย์ขวัญกล่าวว่าได้ทราบจาก พระธรรมถาวรนะครับ อาจารย์ของท่าน นะครับ เจ้าพระคุณสมเด็จนะครับ ได้เคยสร้างพระสมเด็จเนื้อชนิดนี้ เหมือนกันนะครับ แต่ไปจำนวนน้อยนะครับ ทั้งนี้เพราะ เป็นการสิ้นเปลืองผงใบลานเผามากนะครับ ในสมัยก่อนนะครับ โดยปกติแล้วเจ้าพระคุณสมเด็จนะครับ จะใช้ผงใบลานเผานะ ซึ่งเกิดจากการเผาแผ่นใบลานที่ท่านได้ จารอักขระนะครับ สูตรทางพุทธมนต์นะครับ เชื้อผสมกับเนื้อขาวธรรมดาเท่านั้นนะครับ หนังสือที่ท่านจารคืออักขระเลขยันต์นะฮะ ทางพุทธาคม พอมากๆเข้าท่าน หอบเอาใบลานนะครับที่จานเหล่านั้นนะครับมากองสุมไฟเสียขาวหนึ่งนะครับ เก็บขี้เถ้าใบลานเผานะครับบดผสมกับสิ่งอื่นๆ เห็นไหมฮะมีเม็ดแร่เม็ดขาวเม็ดเทานะครับ สร้างเป็นพระสมเด็จดำขึ้นนะครับเจือผสมเนื้อขาว หลวงปู่พุทธคุณนะครับ สร้างสมเด็จเนื้อขาวขึ้นมากมายนะครับ พระสมเด็จ นะครับ เด็กที่มาช่วยตำผงนะครับ ให้คนละองค์สององค์นะครับ พระสมเด็จเนื้อผงใบลานเผาสีดำเนี่ย โอ้โหเม็ดแร่นะครับ ที่ขอบข้างนะฮะสวยงามไหมครับ แตกปริธรรมชาตินะครับท่านสร้างขึ้นนั้นนะครับโยมนะว่าพิมพ์เนี้ย องค์ละ ข้างละองค์นะพิมพ์แล้วท่านก็ ตากนะครับ พอแห้งดีแล้วท่านก็เก็บใส่ย่าม นะครับ แล้วเอาไว้แจกชาวบ้านที่เหลือไม่ทราบนะครับ ว่าอยู่ที่ไหนบ้างนะครับ ว่าท่านเอาไปไว้ที่ไหนหมดนะครับ บันทึกตามตำนานตรียัมปวายนะครับ ขอบข้างเรียบนะครับ แต่ว่ามีการผุดหลุดล่อน ของมวลสารไปบ้างนะครับ อักขระเลขยันต์และสูตรต่างๆด้วยพระยันต์หนึ่งร้อยแปดนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ